สวัสดีครับ ผมวิทยาสวัสดิ์โรจน์ วันนี้ จะมาพูดถึงใน part ที่2นะครับในส่วนของผลการทดสอบอิฐประหยัดพลังงาน ที่เป็นสิทธิบัตรล่าสุดนะครับ ของผม นะครับที่ได้ทำวิจัยมาร่วม 2 ปี นะครับตั้งแต่การออกแบบพัฒนาเครื่องจักรนะครับเพราะว่าไม่มีใคร สามารถที่จะทำอิฐอย่างที่เราออกแบบได้นะครับก็ จนมาวันนี้เราได้มาถึงจุดที่เรามีเครื่องจักรต้นแบบแล้วก็มี อิฐจริงที่เราได้ผลิตออกมาจริงนะครับแล้วก็จะมีการต่อยอดในการ พัฒนาเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีใช้ในตลาด 2 เท่าแล้วก็ใช้แรงงานลดลงประมาณ 40% นะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับก็เอาละ ใน part แรกเนี่ยได้พูดถึงในส่วนของความเป็นมาเป็นไป รวมถึงข้อมูลด้านเทคนิคที่ทำอย่างไรอิฐตัวนี้ถึงประหยัดพลังงานนะครับ น่าจะเป็นการปูพื้นว่า แนวความคิดมาได้อย่างไรและผลการทดสอบจริงเนี่ยเป็นอย่างที่คิดไว้หรือไม่นะครับ วันนี้เราได้จะมารายงานผลการทดสอบจริงนะครับใน2ส่วนนะครับส่วนที่1เนี่ยทำโดย third party นะครับแล้วส่วนที่2นี่ทำเองทำด้วยตัวเองนะครับก็เดี๋ยวจะบอกในรายละเอียดว่าทำอย่างไรนะครับว่า อิฐเนี้ยมีประสิทธิภาพดีมากน้อยเปรียบเทียบกับชนิดอื่นอย่างไรในมิติไหนบ้างนะครับ การทดสอบอิฐบล็อกครั้งนี้ เป็นการทดสอบ 2 ส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือการทดสอบตามมอก.นะครับที่เกี่ยวข้องกับอิฐ คอนกรีตไม่รับน้ำหนัก นะครับ จริงๆแล้วมอก.ที่เกี่ยวกับอิฐมี2ตัวคือมอก. 57 กับมอก. 58 57เนี่ยเป็นคอนกรีตบล็อกที่รับน้ำหนัก58 เป็นคอนกรีตบล็อกที่ไม่รับน้ำหนัก นะครับเรา เข้าทดสอบตาม method หรือวิธีการของมอก. 58 นะครับเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะว่าเราจะเทียบเคียงกับอิฐที่ใช้งานทั่วไปซึ่ง อยู่ในกลุ่มของมอก. 58 นะครับซึ่ง ในการทดสอบมอก.นี้เราทดสอบโดยหน่วยงานที่เป็นกลางหรือ third party โดยศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มีการทดสอบใน3เรื่องคือเรื่องที่1เรื่องมิติ นะครับว่ามาตรฐานจะต้องมีบวกลบไม่เกิน2มิลลิเมตร เรื่องที่2เรื่องด้านการดูดซึมน้ำไม่มีมาตรฐานเพราะว่าส่วนนี้ไม่เกี่ยวกับค่าความปลอดภัยเป็นค่าที่แสดงเท่านั้นในเพื่อการนำไปใช้งาน นะครับ ด้านแรงอัดค่าเฉลี่ยต้องมากกว่า 20 KSC หรือกิโลกรัมฟอสต่อตารางเซนหรือ เป็นบาร์ก็ได้ไป convert กันเองนะครับ ก็ แล้วแต่ถนัดนะครับ